แพงจังเลยเนาะ
สองร้อยห้าสิบสองร้อยหก
เดี๋ยวน้องตองใส่ให้ดู
ต้องได้ใส่หลายปีเลยล่ะ มันเสื้อแบบนี้มันไม่ขาดง่ายนะ
นะ
ใช่ โอ้โห
หอมอ่ะ อือหือ
แจ๋วเลยโอ้โหแจ๋วเลยน้องตอง คนหน้า อืม
นี่เจ๋วๆแบบนี้เลย
อืม ลองเลยเออ
โอ้ แถมเนื้อผ้าก็ใส่สบายด้วย
ใช่
ไม่อึดอัดเลย
อืม
อือหือ สีเหลืองก็สวยสวย พ่อจะเอาบ้างไหมดูสิสีเหลืองอันเนี้ย ใหญ่เกินไป ใหญ่เกินไปแต่ก็ชอบนะน้องตองชอบแบบใหญ่ๆเพราะว่ามัน
ใช่
มันจะได้แบบไม่อึดอัด
เราเราก็จะ เออน้องตองก็จะได้ใส่ได้หลายปีไง
ใส่ไปได้หลายปีด้วย ใช่
อืม
ก็ขอบคุณพี่แสมแพรมากๆเลยนะคะเดี๋ยวน้องตองขอพับก่อนเด้อ ตึดึงตึดึง
พับใส่ ถุงเหมือนเดิม
เนี่ยสวยมากดูสินี
โอ้พ่อเห็นก็ยังว่าสวยนะ
ใช่ลายมันสวยมากๆเดี๋ยวเราพับใส่ก่อนนะ นี่
อืม บริษัทโตโยต้าแล้วมั้ง
โตโยต้าอะไรอะ พ่อรู้จักได้วยเหรอ
รู้จักเพราะว่าพ่อก็เคยเห็นจากแถวรถ
หนูไม่รู้จัก สีชมพูอ่ะหนูว่ามันดีนะเนี่ย
เออ สวย
เพราะมันเป็นสีชมพูเข้ม
อืมสีชมพูเข้ม
ใช่สีเข้ม
น้องตองก็อ่านดูภาษาอังกฤษสิ
หา
<laughs> โอ
หนูยังเรียน้ได้ไม่ไม่คล่องเท่าไหร่
ก็ได้รับวันนี้นะครับเสื้อของน้องตองนะครับ ก็เพิ่งจะได้รับน้องตองก็อยากจะรู้อยากจะดู
อ่า
น้องตองก็
อืม
เปิด ทำเลย
ใช่ นี่อาบน้ำเสร็จปุ๊บน้องตองน้องตองได้มาเปิดดูเลยนะคะว่ามันคืออะไร
ใช่นะครับเพราะว่าน้องตองรอพ่อไม่ไหว
นี่
เพราะว่าพ่อทำนู่นทำนี่อยู่นะครับ
<laughs> พ่อทำนานเนี่ย
อืม
โอ้โห
พ่อก็ดังไฟอยู่มันจะทำ
เสื้อทุกอันสวยมากๆเลยนะคะมีทั้งสีเหลืองสีแดงสีชมพูสีดำดำอมแดงแล้วก็อันนี้เป็น อันนี้แดงอันนี้แดงผสมขาวเนาะอันนี้แดงเลยแดงแดงผสมดำนะคะ ก็ขอบคุณพี่แสมแพมมากๆเลยนะคะเดี๋ยวขอใส่ถุงก่อน ใส่ถุงก่อนนะเดี๋ยวมันเปื้อน เดี๋ยวน้องตองก็น่าจะได้ใส่นะคะเนี่ย สวยมากเลยอ่ะ
วันที่สิบหกแล้วก็ได้ใส่นะ
น้องตองจะถ้าถ้าสมมุติว่าไม่มีเสื้อกีฬาจริงๆน้องตองจะใส่สีขาวแดงเพราะว่ามันจะได้เปื้อนแต่ถ้าใส่ใส่ใส่เล่นตอนนี้มันจะเปื้อนง่ายแต่ถ้าใส่ไปโรงเรียนน่าจะเปื้อนยากนะคะ นี้
เราเราเก็บไว้ดีๆนะ
ดีๆแล้ว
เอาเข้าเอาเอาใส่ตู้
อารมณ์ออกด้วย
ไว้อย่างดีเลย
จ้า ก็ขอบคุณพี่แสมแพมมากๆเลยนะคะขอให้ขอให้พี่แสมแพมนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะไม่เจ็บไม่จนนะคะก็ขอให้นอนหลับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนนะคะขอให้ร่ำร่ำรวยๆนะคะ ก็ขอบคุณพี่แสมแพมมากๆเลยนะคะส่งของเอิ่ม ส่งของทุกอย่างมาให้น้องตองเลยนะคะน้องตองชอบชอบนะคะนี่เป็นชุดแบบนี้ชุดสีเหลืองเอ้า
อืมไหนไหน
ถุงหลุดใช่
พ่อดูดีๆหน่อย อ่า พ่อมองมาแต่ไกลก็เริ่มมากมากเลย
นี่ เอ๊สวยไหม
สวยโอ้โหเสื้ออย่างดีเลยนะหนึ่ง
หนูบอกอยู่ว่าเนื้อผ้ามันดี
เสื้อล่อนอืมอืม
เสื้อร่อนคือเสื้ออะไร
เสื้อล่อนก็คือเสื้อของดีนะเขาเรียกว่าเสื้อล่อน
อ๋อ อ๋อ เนี่ยหนูบอกอยู่ว่าเนื้อผ้ามันนุ่มละมุนไม่ไม่แบบไม่แข็งกระด้าง
แต่ว่า ใช่
ของอีพ่อก็อะไร
มันไม่แข็ง แล้วเราก็ใส่
เนี่ยมันไม่แข็งแบบเนี้ยตอนนั้นหนูใส่เสื้อแข็งๆแบบเนี้ยแล้วมันแบบรู้สึกอึดอัดใจนิดหน่อย
มันก็ใส่สบาย
ใช่มันใส่สบาย
ซักก็ง่ายด้วยมันจะ
ใช่
โอ
สวย้มากสีเหลืองนี่คือใช่เลย
หนึ่งปีสองปีสามปีสี่ปี โอ้
อืม
ถ้าถ้าน้องตองไม่เอาไปเปื้อน ใส่ได้หกปีหมดแหละ
ใช่
เพราะว่าแต่ละตัวเนี่ยมันสองสามปี
ใส่ยันโตเลย
ใช่ ต้องดูแลรักษาอย่างดีเลยนะของดีของแท้เลยนั่น
มันมีกี่อันอะ
อืม
หนึ่ง
สี่อัน
สองสามสี่ห้า
หกตัวใส่เนี่ย
อ๋อหกหนู
หกตัว
หนูจะใส่ สมมุติหนูใส่สีแดงหนูก็จะใส่ให้ถึงหนึ่งปีแล้วหนูก็จะไปเปลี่ยน
<laughs>
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่แบบว่าจะใส่ตลอดแบบนี้นะหมายถึงแบบว่าจะไม่ใส่ตัวอื่นนะแต่ว่า หมายถึงตัวอื่นอันนี้นะแต่ว่าจะแบบว่าถ้าถ้ามันได้ใส่เสื้ออันนี้ก็จะได้ใส่จนถึงหนึ่งปีแล้วก็เปลี่ยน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 
โอ้ประหยัดมันประหยัดมากเลย
ใช่
อืม แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าใส่ไปโรงเรียนเดี๋ยวครูจะถามนะฮะมีเสื้อกีฬาตัวเดียวเลย
จึ๊บ <laughs>
แล้วก็ก็ ใส่ หลายตัวก็ได้ เราก็ต้องซัก
ใช่ค่ะ ก็ขอบคุณพี่แสมแพรมอีกครั้งนะคะ น้องตองเนี่ยชอบมากๆเลยนะคะ เป็นพวกชุดนะคะ จะได้ใส่ไว้ด้วยอืมนะคะ แล้วก็ขอบคุณพี่แสมแพรมมากๆเลยนะคะ ขอให้พี่แสมแพรมสุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บไม่จนนะคะ นอนหลับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ